สัพเพสังขาราอนิจจา
สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสัมมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตา ควรที่จะสังเวชอายังกายโย ร่างกายนี้อาจิรังมิได้ตั้งอยู่นานอาเพตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณจุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติ จากนอนทับปะทเว ซึ่งแผ่นดินกาลิงครานิวา กระดุดดังว่าต้นไม้และต้นปืนนิรันทางหาประโยชน์มิได้ อานิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวายธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เต สังรูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้